สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำ power นะครับ อีกหนึ่งตัวนะครับ แรงๆนะครับ ตัวนี้ ไมโครเทค เอ็ม ที สี่ ขีด หนึ่งห้าศูนย์ศูนย์ ดี นะครับ เป็น power amp สี่ Channel นะครับกำลังขับที่ สี่ โอห์มอยู่ สองพันสี่ร้อยสามสิบ วัตต์นะครับ ตัวนี้นะครับ แรงๆนะครับ แปด โอห์มก็ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์นะครับ เพิ่งได้มานะครับกำลังจะเอาลง rack นะครับกำลังจะเตรียมนะครับ ก็จะทำเป็นแยกชุดนะครับ เป็นชุดเล็กอีกชุดหนึ่งเอาไว้แบบเคลื่อนที่เร็วนะครับ เป็นงานไว้งานศพงานคาราโอเกะเล็ก ๆ นะครับ ตัวนี้ขับเบสแน่นๆนะครับ ขับเบสแน่นๆขับกลางชัดๆ พุ่งๆเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ เอ็ม ที สี่ นะครับขีด หนึ่งห้าศูนย์ศูนย์ ดี นะครับ ราคาค่าตัวก็อยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทนะครับ บางร้านก็อาจจะถูกหรือแพงกว่านี้นิดหน่อยนะครับ อันนี้ผมได้มาที่ราคา หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทนะครับ ของใหม่มือหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะเอาลง rack ก่อนนะครับ เดี๋ยวยังไงค่อยมาติดตามนะครับ